กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนด้วยนะ วันนี้เรามาตามล่าหาเดวิดแบ็คแฮมกันนะ เปิดแพ็คแลกเปลี่ยน ใส่ให้หมดนะวันนี้ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มานะแพ็คทำประตูต่อเนื่องยูโร 1 แสง รอบนี้ 2 แสงตามสูตร แสงที่ 2 แล้วไป วอล์กแล้ว โอ้โห CM โรมาเนียนะ มาลิน 95 นะ แลกเอาไปแลกนะตัวนี้ เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คแลกเปลี่ยนกันต่อนะ นี่ ชุดรวมประจำวันนะ ไปเลยนะอะไร รอบนี้ 3 แสงมั่งนะ ผัดมั่ง 1 แสง 2 แสง แล้วแสงที่ 3 นะรอบนี้ 3 ไป วอล์กมาแล้ว โครเอเชีย CDM ใครก่อน โบโซวิชนะ 95 ได้มาเป็นอะไรอีกแล้วนะ เอาไปแลกนะ โบโซวิช โอ้ ไปเดี๋ยวเราไปแลกเปลี่ยนกันนะ ตามล่าหาแบ็คแฮมปูโย นี่อะไรเราพอดีเลยนะ ไม่ต้องใช้ 96 รอบนี้ขอกลับมาที่สูตรของเรานะ 2 แสงเหมือนเดิม 1 แสง แสงที่ 2 แล้ว ไป วอล์กมาแล้ว ตุรกี GK OVR เท่าไหร่นะผมก็จำไม่ค่อยได้นะ 95 นะ มาเป็น 96 นี่เรายังโอเคนะ ยังรับได้นะ โอ้โห ข้างในแม่ง 952 ตัวมี 94 นะ มาชุดยูโรโมเมนต์ 6 นะ 2 แสงขอซ้ำหน่อย นักเตะขายไม่ได้นะ เผื่อได้ตัวแบบดีๆ เผื่อเราจะมีเฮมั้งนะ แสงที่ 2 แล้ว ไป วอล์กมาแล้ว เยอรมัน ใคร CF ใครว่าเยอรมัน CF อุ้ยโทมัสมุลเลอร์ 98 นะ ก็โอเคนะ มันเปิด 96 ถึง 99 ได้ 98 แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้งานนะตัวเนี้ยมุลเลอร์เนี่ย ต่อนะอีกแพ็คหนึ่ง รอบนี้ผัดไป3แสงนะ 1แสง แสงที่ 2สุดท้ายนะ แสงสุดท้ายนะ แสงที่ 3 ตัวใช้งานไป วอล์กมาแล้ว อังกฤษ CDM ดีแคร์ไลท์ป่าวะ ใช่ป่ะ หรือมันไม่มี โอ้โห เป็นคอบบี้ไมนูนะ เด็กผี โอเคนะ ให้อภัยได้ เหียจัดนะ 97 นะไมนู ก็โอเค โอเค โอเค หยวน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  ดูแพ็คไหนน่าจัดนะ ข้อเสนอประจำวันแล้วกัน 1แสง ไป แสงครึ่งเท่านั้น โอ้โห แม่งมาเป็นเหรียญเลยว่ะ โอยาซาบาวนะ จัดต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ข้อเสนอ limited 1แสง ตามสูตรไปรอบนี้ 2แสง ไป โอ้โห เหรียญอีกเช่นเคยนะ เฟอร์รานตอเรสนะ สเปนมา2ตัวนะคลิปนี้ ต่อนะอีกแพ็คหนึ่ง 1แสง 3แสงมั่งแล้วกัน 2ไล่ขึ้นนะ แสงที่3นะ 3 ไป วอล์กเถอะ โอ้โห เป็นเหรียญอีกแล้วว่ะ มาแพ็คยูโรนะ 1แสง ไป โอ้โห เฟอร์รันตอเรสนะ 2รอบนะ เฟอร์รันเนี่ย จัดแพ็คไหนต่อนี้นะ อ่ะ ชุดรวมเหมือนเดิมนะ ไปเลยอะไร นักเตะขายไม่ได้นะ โอกาสออกมีเยอะกว่านะ เลยจัดนะ ไม่แพงด้วย เราจะได้เอาไปแลกต่อไง 2 ไป วอล์กมาแล้ว อิตาลี CB เฮ้ย ตำนานหวายคอน เนต้า 98 นะ โอ้โห ใช้ได้ น่าใช้ตัวนี้ น่าเสียดายอย่างเดียวแม่งไม่มาเป็น OVR 99 นะ สวยเลย 3,000 yes มานะ เดี๋ยวจัด แพ็คทำประตูต่อเนื่องนะ ชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 15 บาทนะใบนี้ 1 แสง 2 แสงตามสูตรรอบนี้ แสงที่ 2 แล้วไป วอล์กมาแล้ว ตุรกี CAM ถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้ 96 ใช่ป่ะ อ่ะ กูแลนะ ถูกไปนะกู ใช่ไหมเด็กเรียวมาดริดใช่ไหมตัวเนี้ย แต่โอเคนะได้ 96 มาเนี่ย จัดอีกแพ็คหนึ่งนะ 35 บาท 2 แสงเหมือนเดิม 1 แสง ขอตัว 96 ไม่ใช่ 96 98 นะ ไม่ใช่ 98 99 นะ ทุย ไป โอ้โห ขอ กูจะขอ 99 แม่งขอทุกอันเลยนะ แม็กโทป่ะ แม็กทอมนะ โอ้โห เป็นอาร์มสตรองอะตรงปกนะไอ้แพ็คเนี่ย เย่เลยอันเนี้ย 35 บาทกูได้ตัว 94 โอ้ เดี๋ยวไปเปิดแพ็คขายไม่ได้ต่อนะ จะได้เอาอะไรไปแลกเปลี่ยนนะ ไปเลยนะอะไร แสงเดียวพอรอบนี้ 1 แสง ไป โอ้เสียงหลงหมดละกู สกอตแลนด์อีกแล้ว CM ตัวเดิมปะเนี่ย นั่นไง 94 อาร์มสตรองนะ มาทำไมวะซ้ำ2ตัวเนี่ย แล้วไม่ได้โหดด้วยนะ ไปเนี่ยเอาพวกแม่งมาเก็ตไปแลกนะ ขอแบ็คแฮมปูโยก็ได้ 1 แสง แสงที่ 2 แล้วไป แบ็คแฮมปูโย สเปนอังกฤษ อะไรก็ได้ โอ้โห เกาหัวเลยว่าดอกนี้ แต่โอเคนะยังรับได้นะ96มาเนี่ย ดีเว้ย แพ็คไหนต่อดี ชุดรวมนะ เอาอะไรไปแลกนะ1 แสง ไป กูเสียงหมดแล้วว่ะ โปแลนด์ CDM ใครอีกนักเตะแม่งเยอะนะจำไม่ได้นะ โอ้โหได้เป็น94ว่ะรอบนี้ เกลือ เดี๋ยวเราไปแลกเปลี่ยนต่อนะพอไหม พอดีเป๊ะนะรหัสรอง1 แสง 2 แสง ไป วอล์กแล้วเป็นใครยูเคน RM ใครว่ายูเคน RM เนี่ย โอ้โหชื่อนี่ยากเลยนะ96นะแต่ผมรับได้ไงถ้ามาเป็น96เนี่ยเอาไปแลกต่อได้นะ โอเค ไม่ด่านะรอบนี้ ดูนะ point เราเหลืออยู่ 2,000 นะจัดแพ็คไหนดีวะ FC point ข้อเสนออันไหนดี จัดข้อเสนอ limited แหละ500 FC นะ1 แสง ไป เฮ้ยเรา walk ว่ะรอบนี้ ฝรั่งเศสเฮ้ย CAM ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัว โอ้โห ถึงกับพูดไม่ออกนะตอนแรกนึกว่ากรีดมันมาแบบตัวใหญ่นะ แม่งมาตัวเล็กเลย93ต่อ1 แสง 2 แสงไปตามสูตรรอบนี้2ไป เฮ้ยแล้ววอล์กว่ะ เดนมาร์ก CB ใครก่อนเดนมาร์ก CB เนี่ย เฮ้ย96โอเคเลย แพ็คขายได้นะ500 FC 20M นะ ไม่แย่ถือว่าโอเคอันนี้ผมรับได้นะดีใจด้วย อาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่ก็โอเคเลย ไปนะต้องจัดโมเมนต์6นะตามล่าหาพี่โดนะ ขอซ้ำที่2 แสงแล้วกันเมื่อกี้มันวอล์กมา1 แสงผ่านแล้ว แสงที่2แล้วไป โอ้โห มาเป็นเหรียญเลยนะ ตรงปกจัดข้างในแม่ง88ต่อดีรออะไร3แสงไปรอบนี้1แสง 2ขอพี่โดได้ไหมตัวเดียวกูไหว้มึงนะ EA 3ไป โอ้โห เป็นเหรียญอีกแล้ว คลิปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะ ถือว่าไม่แย่มากนะกลางๆนะ ได้เนต้ามาตัวใช้งานนะ มารหัสรองด้วย 98 เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปตีบวกนะ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของผมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ